ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขนิมิตฝันของหลวงพ่อใจบุญนะคะงวดที่ผ่านมาหลวงพ่อใจบุญอยู่วัดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ที่เพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้จัดสร้างศาลาสร้างถนนคอนกรีตจากประตูโค้งไปหาศาลาการประเรียนนะคะ ตอนนี้ขณะนี้เวลานี้หลวงพ่อเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นก็บ่สบายใจนะคะ เต่าทองของหลวงพ่อก็หายนะคะบ่สบายใจก็เลยขอย้ายไปอยู่วัด บ่อยากบอกชื่อวัดนะคะ อยู่จังหวัดชัยภูมิแทนนะคะ หลวงพ่อไป อยู่หันก็ดีนะคะงวดที่ผ่านมานี่แนวทางของหลวงพ่อโค้งสุดท้ายเพิ่นให้แบบนี้นะคะให้เลข3ตัวมาหลายคู่แต่ว่าหนึ่งในนั้นมันมี825นะคะ เข้า25แล้วก็มี523นะคะเข้า2552สำหรับงวดนี้หลวงพ่อไปอยู่วัดป่าอยู่ชัยภูมิแล้ว ไป คืนแรก ภูมิเจ้าที่ภูมิเป็นภูมิผู้ยิ่งนะคะ มาบอกว่าอายุเพิ่น เป็นอายุ34ปีนะคะ เพิ่นบอกหลวงพ่อแล้วก็ขึ้นต่อมาเพิ่นมาบอกเลขหลวงพ่อเพิ่นมาเขียนให้หลวงพ่อโตแดงจึ้งครึ่งเลยนะคะ เป็นเลข3ตัวตัวสีแดงเลยหลวงพ่อบอกนนทิยาว่าถ้าเลขเขา3ตัวตรงๆหลวงพ่อจะให้นนทิยาเดินทางไปหาหลวงพ่ออยู่จังหวัดชัยภูมินะคะนนทิยารับปากหลวงพ่อเลขที่ภูมิผู้ยิ่งมาเขียนให้ตัวสีแดงเป็นเลขตัวใดนะคะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
อ๋อ
หลวงพ่อกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
หลวงพ่อนนทิยาเด้อค่ะหลวงพ่อ
เอา
หลวงพ่อสบายดีอยู่บ่ค่ะ
สบายดีอยู่
ตอนนี้ไปอยู่ชัยภูมิแม่นบ่ค่ะหลวงพ่อ
อยู่ชัยภูมิอำเภอ อัน อำเภออันเกษตรสมบูรณ์
ค่ะ
ตำบลโนนกอก
ค่ะ
วัดพระการาม
ภูมิดีอยู่แม่นบ่ค่ะหลวงพ่อ
ดีอยู่
ตอนนี้นนทิยาขออนุญาตตั้งกล้องเด้อค่ะเห็นพอหลายว่าหลวงพ่อไปอยู่พุ่นภูมิดีมั่นใจ 100% ล้าน
เอาตั้งเลยตั้ง ตั้ง
ว่าซั่นหนูก็เลย
เอา
โทรมาค่ะขอแนวทางงวดที่ผ่านมานี่ก็
แบบนี้
เข้าอยู่นะคะ
ท่านสมมติว่า คันได้สามตัวงวดนี้
ค่ะ
โยมต้องมาหาหลวงพ่อในเด้อ
ค่ะ ถ้าเขาสามโตตรงๆนนทิยาจะไปอยู่ค่ะ
คัน
คุยกับพ่อหลายอยู่ประมาณ200 โลมันบ่ค่ะ
สอง คัน
จากกาฬสินธุ์ไปชัยภูมิ
ครับ กับบ่ไกลปานใดดอก
ค่ะ
เอาคันแม่นได้สามตัวตรงๆก็ มาเลยเด้อ
ค่ะ
มันอยู่นี่มันมาเบิ่งสถานที่มันสิเป็นจังไดมาเบิ่งเอา
ค่ะ
เอาบัดนี้ปะ
วัดนี้หลวงพ่อเคยอยู่อยู่บ่ค่ะ
บ่เคยอยู่รอกันนี่เคยอยู่2 ปี
ค่ะ
บัดนี้ย้ายขึ้นมาอีก
ค่ะ
มอทั้งหนองบัวแดงบ่ไกลกันบ่ พออันกิโลดอกบ่พอเกินกิโล
ค่ะ
ห่างกันนะห่างบ้านห่างกันนะ บ้านนี้ก็ สมบูรณ์แบบดีอยู่ เอาตั้งกล้องเด้อ
ค่ะตั้งแล้วค่ะ
บัดนี้ หลวงพ่อสิบอกว่าวันที่16 ธันวาเนี่ย ฝันว่าครั้งแรก <coughs> ฝันว่าโยมผู้หญิงมาหา อยู่ใน สระน้ำนะ หลวงพ่อนอนในสระน้ำได้เด้อน่ะ
ค่ะ
เป็นสิมเป็นนั่นอยู่ในสระน้ำใหญ่ บัดนี้ก็เลยเขาได้มาบอกว่าอายุของเขานั้นได้34 ปีแล้ว บัดนี้อันนี้ไม่ต้องเอาเด้อ
ค่ะ
บัดนี้ได้34 ปีแล้วโอ้ดีแล้วหลวงปู่มาอยู่แล้วผู้ข้าก็จะได้สบายใจว่าซั่นว่า บัดนี้มื้อคืนนี่มาอีกปั๊บ
ค่ะ
หลวงปู่เอ้ยเสี่ยวโชคมาให้หลวงปู่หลวงปู่ออกมาดูว่าซั่นว่าเสด็จขึ้นมาเลยนอนนอนหนาวๆน่ะ
ค่ะ
เสด็จขึ้นมาก็บอกว่า มาเขียนให้เขียนให้กับตัวแดงเด้บ่แม่นตัวดำเด้
ค่ะ
มาเขียนให้831ว่าซั่นว่า ตรงตรงเลย
831ภูมิเขียนให้เลยแม่นบ่ค่ะ
เจ้าของผู้ฝันนั่นเห็นมาให้ ผู้ฝันบอกว่าอายุ34 ปีน่ะมาเขียนให้
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้หลวงพ่อก็เลยเขียนไว้แล้วก็ ไปซะหลวงพ่อที่เบิ่งดอกก็เลยวางสิ เขาห่วงสถานที่นี่เขาห่วงสถานที่หนองน้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาองค์ใดก็บ่กล้าเข้ามาอยู่ ก็เท่านั้นล่ะ นี่เท่านั้นล่ะเด้อ ยังเสียงโยมไปหยัง
จามค่ะหลวงพ่อบ่ค่อยสบายเป็นไข้หวัด
โอ้ โอ้อันพ่อหลายงานบ่
หนูออกมาจากร้านพ่อหลายแล้วค่ะ ตอนนี้นนทิยากลับถึงบ้านแล้ว
เดี๋ยวเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านหนูแล้วบ่ได้อยู่บ้านพ่อหลายแล้ว ออกมาจากร้านเพิ่นแล้ว
ที่ อันละจำได้บ่
831มันบ่ค่ะ
นั่นละตัวเดียวนี่ละบ่มีอีก
บ่มีสองตัวมันบ่ค่ะ
บ่ก็มี31เท่านั้นละสองตัว
อ๋อ31
831ก็เอาสองตัว31เท่านั้นล่ะ บ่ฮอด3883เด้อ1881ก็บ่เอา
แต่ว่าเน้น31มันบ่ค่ะหลวงพ่อ
331ตัวเดียว
แล้วเพิ่นบอกว่าอายุเพิ่น34นนทิยาเขียนลงอยู่เด้อค่ะ
แล้วแต่โยมสิเฮ็ด บาดนี้มื้อคืนเนี่ยมาบอกว่าสิเขียนเลขให้ก็ดีเขียนตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้ก็ นั่นน่ะก็เลยเสด็จขึ้นแล้วก็เลยมา
อื
บอกเลขกับตัวนี่เลยว่าจังซี่
ม คืนแรกเพิ่นบอกว่าอายุเพิ่น34ปี
ว่าหลวงพ่อมาอยู่แล้วดีมุกดีใจอยู่
ค่ะ
นั่นล่ะว่าดีใจ
เพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้หญิงมาเขียนให้
ย่างเข้ามาสะพานปูนหลวงพ่อเฮ็ดข้าเจ้าเฮ็ดสะพานปูนเข้ามาในนี่เด้
ค่ะ
มาในกุฏกลางน้ำเนี่ย
ค่ะ
ย่างเข้ามาก็จัก10กว่าเมตรนั่นละบ่ถึง20เมตรดอกเนี่ยจากนี้มันเนี่ย นั่นนี่โยมสิมาเห็นอยู่ดอกกันมา
ค่ะ
บัดนี้ก็เลย ดีมุกดีใจนนทิยาเนี่ยคืนนั้นโทรมาหาแต่เนาะพอยังไรว่าเราสิโทรมาอยู่ดอกว่าซั่นว่า
<laughs> หนู
มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
บอกไปเลยไม่ต้องนั่นล่ะ
ค่ะ แต่ว่าหลวงพ่อมั่นใจเลข3ตัวมันบ่ค่ะ
มั่นใจ2ตัว3ตัวก็มั่นใจคือกัน
สองตัวนี่มั่นใจ31มันบ่ค่ะ
31บ่มีกลับ
อ๋อตรงๆบ่ต้องกลับ
3ตัวก็บ่มีกลับเด้อ
ค่ะ ถ้าถูก3ตัวตรงๆนี่ให้นนทิยาไปแม่นบ่ค่ะ
ให้มาเลยมาเบิ่งสถานที่หลวงพ่อ
ค่ะ
มาเบิ่งสถานที่หลวงพ่ออยู่เนี่ย มันอยู่ในสระน้ำเด้บ่มันอยู่ในถึงโคกเด้
อ๋อศาลากลางน้ำ
ศาลากลางน้ำมันโอ้ป่ากะหลายพ่อป่า
ค่ะ
ยามมื้อแลงขึ้นตุบตำตุบตำเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มขึ้นเจียวเขาวันน่ะมันจังน้อย
อื ม
มีแต่ตัวบักใหญ่ๆขึ้นฟูน้ำข้างล่างได้อยู่เนี่ย
อืม
แต่ว่าสถานที่นี่เจ้าภูมิเขาแข็ง
ค่ะ
เขาไปหาสนิทในกุฏเมื่อว่าเมื่อคืนเนี่ยสันว่านอนบ่หลับเลยย้ายที่เลยมื้อเนี่ย
อื ม
ย้ายออกไปอยู่ป่าไผ่พุ่น บ่อยู่ในกุฏได้เดือนนึงนิดอ่ะ ที่อยู่วัดป่าน่ะ
ค่ะ หลวงพ่อนิดไปตามหลังมันบ่ค่ะ
<laughs> ไปตามหลังหลวงพ่อไปหาบันไทย
ค่ะอ๋อ
ไปหามันจ่าบนบันไทยไปหามันจ่า
หลวงพ่อนิด มื้อนั้นนนทิยาส่งค่ารถหลวงพ่อนิด 1,000 บาท แต่ว่าหลวงพ่อน่ะนนทิยาบ่ได้ส่งค่ารถเพราะว่าเงินอยู่ในบัญชีอันมันบ่มีเงินโอนนะคะมีแต่เงินสดจะให้พ่อหลายเอาส่งค่ารถหลวงพ่อก่อนนนทิยาจะให้ทีหลังก็เกรงใจเพิ่นก็บ่กล้าเว้า
วางซั่นล่ะ บ่เป็นหยัง บ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ค่ะ
ถือว่าธรรมดาไปโลดบ่แม่นพระบ้านพระกรุง บ้านป่ากุงยันตั้งแต่เจ้าของยันแต่เขาได้ดีกว่าเจ้าของ
ค่ะ
หาเลี้ยงอันนั้นหาเลี้ยงอันนี้
ค่ะหลวงพ่ออันเพิ่นบ่บอกเลขสองโตวมันบ่ค่ะภูมิเพิ่นให้แต่สามตัวหางเดียวมันบ่ค่ะ
หลวงพ่อบ่ เพิ่นก็บอกทักสามตัวนั่นละ
ค่ะสองตัวล่างบ่มีแม่นบ่ค่ะ
บ่
ค่ะกราบขอบคุณหลวงพ่อหลาย ๆ ที่ให้แนวทางนะคะให้
อ่า
FC โชคดีแนวทางของหลวงพ่อนะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
อ่า เจริ ญพรสาธุท่านละเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ
เจริญพร
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับหลวงพ่อใจบุญนะคะหลวงพ่อใจบุญเพิ่นย้ายไปอยู่ วัดจังหวัดชัยภูมิแล้วนะคะ อยู่วัดนี้อยู่บ่ได้นะคะ อยู่กาฬสินธุ์อยู่บ่ได้ภูมิแข็งนะคะกับเป็นหยังเอาที่หลวงพ่อสบายใจ เราไปขึ้นแรกภูมิเพิ่นก็มาบอกว่าอายุเพิ่น34 ปี เพิ่นเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วคืนที่สองเพิ่นก็มาบอกเลขมาเขียนเลขให้นะคะ เขียนให้ตัวแดงจึ้งครึ่งนะคะ เขียนให้เป็น831นะคะ ตัดให้83 81 31หลวงพ่อบอกว่าเน้นตรงๆคือ31นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันว่าภูมินี้กับภูมิที่หลวงพ่ออยู่วัดกาฬสินธุ์นี่ จะคือกันบ่นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีแนวทางของหลวงพ่อใจบุญนะคะ